แอบแอบแอบ
เนี่ย ลูกคำลูกคูณเนี่ยโอ้โม ลูกเทวดาของยายเหรอโอ้เทวดาใครว่าไม่ได้ ใครว่าไม่ได้ ใครอย่ามาแตะนะครับ เออ ใครแตะไม่ได้นะ โอ้
ใครว่า
ใครว่าไม่ได้นะ ใครว่าไม่ได้ เออ เออสำลักน้ำลายแล้วเหรอ สำลักโอ้โอ้โห ทีหลังใครอย่ามาพูดเวลากินนะครับออเดอร์ไม่สบายใจนะครับเหรอ คนจะกินมาพูดเบะแล้วเบะอีกได้ไงเนาะ เออ เออเราคุยกันสองคนเนาะ เรารู้เรื่องก็เปล่าไม่รู้ เฮ้ยคุยกันอยู่สองคนเนี่ยเออ